ผู้นำยุโรปเองก็ให้ความดีความชอบนะคะหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ค่ะสามารถที่จะพูดคุยเจรจาแล้วก็ค่อนข้างที่จะเกลี้ยกล่อมให้ปูตินนะคะจัดการเจรจาที่พบหน้ากันกับทางด้านของยูเครนได้แต่ว่าทางปูตินเองค่ะก็เน้นย้ำมายังโดนัลด์ทรัมป์นะคะว่าอยากให้โดนัลด์ทรัมป์นั้นหารือทวิภาคีกับทางเซเลนสกี้ผู้นำยูเครนก่อนที่จะมีการหารือร่วมกันของ3ผู้นำค่ะ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียยังไม่ได้ให้ความเห็นต่อสาธารณะเกี่ยวกับการที่สหรัฐนั้นกำลังเตรียมจัดประชุมสุดยอด3ผู้นำทรัมป์ปูตินเซเลนสกี้เพื่อบรรลุข้อตกลงสันติภาพในยูเครนนะคะแต่ว่าแหล่งข่าวทางการของยุโรปนะคะเป็นแหล่งข่าวทางการทูตของยุโรปเปิดเผยว่าประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐได้โทรศัพท์แจ้งต่อผู้นำรัสเซียว่าตัวเขากำลังเริ่มเตรียมการประชุมสุดยอด3ผู้นำหลังจากนั้นทรัมป์ก็ได้แจ้งต่อผู้นำยุโรปว่าปูตินเสนอจัดประชุมสุดยอดทวิภาคีเป็นการประชุมโดยตรงระหว่างปูตินกับเซเลนสกี้ก่อนแล้วจึงตามด้วยการประชุมสุดยอด3ผู้นำ ด้านเจ้าหน้าที่รัฐบาลรัสเซียก็ยังไม่ได้แสดงท่าทีใดๆว่าจะยอมรับการประชุมสุดยอด3ผู้นำหรือไม่ในยามที่รัสเซียมีความได้เปรียบในสถานการณ์ในพื้นที่ซึ่งรัสเซียเองก็ยังคงรุกคืบด้านตะวันออกของทางฝั่งยูเครนในแนวหน้าค่ะ ก่อนหน้าการประชุมสุดยอดทรัมป์เซเลนสกี้นะคะรองเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหประชาชาติได้กล่าวเมื่อวานนี้หวังว่าการประชุมสุดยอดทรัมป์เซเลนสกี้เมื่อวานนี้จะนำไปสู่โอกาสแห่งสันติภาพยืนยาวและถาวรสิ่งที่ทุกคนหวังจากการประชุมนี้จะดำเนินไปในแนวทางเดียวกันกับการประชุมสุดยอดทรัมป์ปูตินเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว ส่วนทางกระทรวงต่างประเทศรัสเซียค่ะได้ปฏิเสธแนวคิดให้ประเทศนาโต้ส่งทหารเข้าไปในยูเครนเพื่อรักษาข้อตกลงหยุดยิงในยูเครนหากมีการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงร่วมกันค่ะ
ส่วนทางด้านท่าทีของผู้นำยุโรปนะคะประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงของฝรั่งเศสได้กล่าวว่าการพบกันโดยตรงระหว่างปูตินกับเซเลนสกี้มีการตกลงกันแล้วในระหว่างการประชุมพหุภาคีระหว่างทรัมป์เซเลนสกี้และผู้นำยุโรปวานนี้ที่กรุงวอชิงตัน มาครงเปิดเผยว่าทรัมป์ได้ส่งสัญญาณระหว่างการประชุมดังกล่าวว่าสหรัฐจะคว่ำบาตรรัสเซียโดยทรัมป์กล่าวว่าเต็มใจและพร้อมจะลงโทษรัสเซียด้วยมาตรการภาษีนำเข้าทั้งภาษีหลักและภาษีรอง primary and secondary tariff ถ้าหากพิสูจน์ได้ว่ารัสเซียไม่จริงใจหรือลังเลในการเดินหน้าไปสู่กระบวนการสันติภาพทรัมป์ยังเห็นด้วยที่จะทำงานร่วมกับยุโรปในรายละเอียดเกี่ยวกับการรับประกันความมั่นคงให้แก่ยูเครนเพื่อปกป้องข้อตกลงสันติภาพที่จะเกิดขึ้นค่ะ ส่วนทางด้านนายกรัฐมนตรีฟรีดริช แมสของเยอรมนีได้กล่าวว่าปูตินกับเซเลนสกี้จะพบกันภายใน 2 สัปดาห์ข้างหน้า แต่ยังไม่ได้กำหนดสถานที่ แมสยกความดีความชอบให้กับทรัมป์ที่สามารถกล่อมปูตินให้เห็นพ้องที่จะประชุมสุดยอดกับผู้นำยูเครนได้ โดยแมสระบุว่าทรัมป์ได้ยกหูหาปูตินในระหว่างพักการประชุมสุดยอดเมื่อวานนี้ และผู้นำรัสเซียได้เห็นพ้องที่จะพบกับผู้นำยูเครนภายใน 2 สัปดาห์ข้างหน้า และทรัมป์ยังจะจัดประชุมสุดยอด 3 ผู้นำต่อจากนั้นด้วย เพื่อให้การเจรจาสันติภาพสามารถเริ่มขึ้นได้อย่างแท้จริงค่ะ
ด้านนายกรัฐมนตรีเคียร์ สตาร์เมอร์แห่งสหราชอาณาจักรกล่าวนะคะว่าผลประชุมสุดยอดทรัมป์เซเลนสกี้เมื่อวานนี้ได้ผลในเรื่องของความเห็นพ้องและความร่วมมือกันระหว่างสหรัฐกับยุโรปเกี่ยวกับการให้ความมั่นคงแก่ยูเครนและการที่ยังคงเดินหน้าเจรจากับรัสเซียได้ต่อไปค่ะทั้งนี้ผู้นำยุโรปสหราชอาณาจักรเยอรมนีฝรั่งเศสอิตาลีฟินแลนด์รวมไปถึงผู้นำนาโต้ได้เดินทางไปที่สหรัฐอเมริกานะคะเพื่อที่จะให้การสนับสนุนเซเลนสกี้ในการประชุมสุดยอดกับทรัมป์และแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับยูเครนแล้วก็ยังผลักดันเรื่องของการรับประกันความมั่นคงให้ยูเครนด้วยหากสงครามยุติลงค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 คุณจะไม่พลาดทุกรายการสดรวมไปถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ